สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวอินเดียและชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เอาชนะทีมอินเดียไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ในการแข่งขันอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย ในเกมนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องเพื่อที่จะทำให้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม หรือชุดลุยซีเกมมีการเตรียมความพร้อมและลองผู้เล่นก่อนการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ ซึ่งทีมชาติอินเดียก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม ทีมชาติไทยมาด้วยความพร้อมและโชว์ผลงานได้เป็นอย่างดี สามารถเอาชนะทีมอินเดียได้อย่างขาดลอย สี่ ประตูต่อศูนย์ จากการทำประตูของศิรภพวันดีในนาทีที่ สามสิบสอง พลเอกมณีกรในนาทีที่ สี่สิบสอง ชัยพลอดทนในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด และธนกฤษโชติเมืองปักในนาทีที่ หกสิบสอง ทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ในเกมนี้ และสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะทุกคน เพื่อเป้าหมายในการคว้าแชมป์ซีเกมในปีนี้ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย เรามาฟังกันว่าชาวอินเดียและชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกของชาวอินเดีย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นั่นไม่ใช่ผลการแข่งขันที่ฉันต้องการ มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมอินเดียชุดนี้ พวกเขานั้นไม่ควรติดทีมชาติอินเดียอีกต่อไป ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในเกมอุ่นเครื่องครั้งนี้เตะที่ประเทศไทย กรรมการก็เป็นคนไทย นั่นก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วสำหรับผลการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมแบบนี้ ฉันเสียเวลาในการดูจริงๆ ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผลการแข่งขันในเกมนี้ว่า มันตลกมากที่บอกว่าเกมอุ่นเครื่องคือการเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักเตะทุกคน แต่นี่ทีมอินเดียโดนถึงสี่ประตู มันเป็นประสบการณ์ที่ดีใช่หรือไม่ ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันเป็นเกมที่แย่มาก ทั้งการจ่ายบอล การครองบอล นักเตะของเราชุดนี้เล่นไม่ได้เรื่องจริงๆ เราควรหานักเตะใหม่ที่มีทักษะพื้นฐานที่ดีกว่านี้ ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า เมื่อนานมาแล้ว ฟุตบอลของอินเดียเคยเหนือกว่าฟุตบอลของไทย แต่ในตอนนี้อินเดียตกต่ำเป็นอย่างมาก ฉะนั้นไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไปแล้ว ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมไทยชุดนี้ว่า ทีมชาติไทยทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน พวกเขานั้นมีรูปร่างที่ดี และมีทักษะที่ยอดเยี่ยม แต่ก็แปลกใจว่าทำไมทีมอินเดียจึงโดนถล่มได้ขนาดนี้ มาต่อกันที่ชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า นักเตะของอินเดียชุดนี้ตัวจริงหลายคนไม่ได้เตะในเกมนี้ นั่นเป็นความผิดพลาดที่ทีมชาติอินเดียประมาททีมชาติไทยมากเกินไป มันจึงทำให้ชื่อเสียงของฟุตบอลอินเดียโดนดูถูกได้
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
มาต่อกันที่ชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นักเตะของทีมชาติไทยเล่นดีกว่ามากในเกมนี้ พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะแล้ว ส่วนนักเตะของอินเดียต้องมีการทบทวนเรื่องผู้เล่น ไม่อย่างนั้นฟุตบอลของอินเดียคงจะถึงเวลาที่เรียกว่าอวสาน ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ระดับของผู้เล่นนั้นแตกต่างกันมากเกินไปในเกมนี้อินเดียควรทุ่มเงินในการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนทีมชาติ เพราะฟุตบอลเป็นกีฬาสากลที่ได้รับความนิยม แต่ฟุตบอลอินเดียกลับไม่มีการสนับสนุนที่ดีพอ ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมชาติไทยในเกมนี้ว่า ทีมชาติไทยสมควรชนะแล้วในเกมนี้ พวกเขาเล่นได้ดีกว่าในทุกๆตำแหน่ง แต่ทีมอินเดียของเราก็เป็นการสร้างทีมใหม่ และหวังว่าการแพ้ในครั้งนี้จะช่วยให้ทีมของอินเดียแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มีแนวคิดในการสร้างทีมชาติของพวกเขาในเรื่องนี้ว่า อินเดียไม่สามารถอยู่รอดได้ในกีฬาชนิดนี้ หากไม่ใช้นักเตะลูกครึ่ง ขนาดทีมชาติไทย พวกเขายังใช้นักเตะที่เกิดจากต่างแดนหลายคนในทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งทั้งโลกก็ใช้ผู้เล่นแบบนี้ ซึ่งเราใช้นักเตะอินเดียแท้ไม่ได้ และนั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าอินเดียคิดช้าเกินไปในเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ช่างเรื่องผลการแข่งขันไปก่อน นักเตะของเราอยู่ ยี่สิบสาม นี้เล่นกันได้ดีกว่าทีมชาติชุดใหญ่เรามาก พวกเขากล้าบุก มันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ซึ่งความผิดพลาดสามารถแก้ไขได้เมื่อเวลาผ่านไป หลังจากที่พวกเขาได้รับประสบการณ์ เล่นดีแล้วเด็กๆทุกคน สู้ต่อไป มาต่อกันที่ชาวอินเดียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคริกเก็ตยังเป็นกีฬายอดนิยมของประเทศอินเดีย เพราะกีฬาชนิดอื่นทีมชาติอินเดียยังห่วยแตกอยู่ สู้ประเทศอื่นๆยังไม่ได้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอินเดีย โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ผลลัพธ์มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ขอบคุณพระเจ้าที่ผมไม่ได้เสียเวลาไปสองชั่วโมงที่จะดูเกมนี้ ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนาม โดยชาวเวียดนามคนแรกได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยยิงเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าทำได้ไม่เลว แต่เมื่อไหร่ที่ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนาม พวกเขาก็ยังคงแพ้อยู่เสมอ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อผู้เล่นทีมชาติไทยในเกมนี้ว่า นักเตะเบอร์แปดของทีมชาติไทย ฉันคุ้นหน้าเขามาก เขาเป็นกองหน้าทีมชาติไทยที่ยิงประตูในซีเกมส์สองพันยี่สิบสาม ใช่หรือไม่ ซึ่งผู้เล่นที่เขาหมายถึงนะครับก็คือยศกรบูรพา ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีอายุน้อย และได้แข่งขันในซีเกมส์สองพันยี่สิบสาม แถมเขายิงไปอีกสองประตูด้วย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อทีมชาติไทยในเรื่องนี้ว่า ถ้าให้ฉันพูดถึงนักเตะภายในประเทศ หรือนักเตะแท้ที่ไม่ใช่ลูกครึ่ง ในอาเซียนก็มีแค่ทีมชาติไทยนี่แหละที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ฉันยังจำได้ว่าในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบเจ็ด ในตอนนั้นพวกเขาอยู่เหนือกว่าทุกทีมในอาเซียน และออกไปเล่นกับทีมระดับเอเชีย ก็เล่นเกมบุกและคุมบอลได้อย่างสูสี ไม่ใช่แบบบางทีมที่เล่นตั้งรับ หวังเสมอ แล้วทำเป็นเก่ง ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในรายการซีเกมครั้งนี้ ทีมชาติไทยน่าจะได้เจอกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งพวกเขาก็ได้ฝึกการยิงจุดโทษไว้แล้ว เราจะต้องระวังกรรมการของเจ้าภาพไว้ให้เป็นอย่างดี ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมชาติไทยในเกมนี้ว่า พวกเขาสร้างสรรค์เกมได้ดีเลยนะ ถึงสามารถทำประตูได้เยอะขนาดนั้น และทีมอินเดียก็ไม่ได้ง่ายด้วย ก็ถือว่าไม่เลวเลยสำหรับการแข่งขันของทีมชาติไทยชุดซีเกมชุดนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติอินเดียดูจะอ่อนแอลงไปมากต่างจากเมื่อก่อน พวกเขาคงไม่ได้คาดหวังกับกีฬาฟุตบอลอีกต่อไปแล้ว และผลการแข่งขันมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่า นักเตะของไทยยังคงมีทักษะพื้นฐานที่ยอดเยี่ยม แต่พวกเขาก็ยังจะแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม และแพ้ต่อหน้าแฟนบอลไทยทุกคนในการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความมั่นใจในเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยชนะทีมอื่น หรือยิงทีมอื่นเป็นสิบลูก พวกเขาก็ทำได้แค่ในเกมอุ่นเครื่อง หรือในการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม เพราะถ้าเจอกับทีมชาติเวียดนามในเวลานี้ ทีมชาติไทยจะแพ้อย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนาม โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยชนะไปเถอะ เพราะยังไงทีมชาติเวียดนามก็จะได้เป็นแชมป์ซีเกมครั้งนี้ ดังนั้นจึงปล่อยให้พวกเขาสนุกไปกับเกมเด็กๆแบบนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอินเดียและชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาได้เห็นทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม หรือชุดลุยซีเกม เอาชนะอินเดียไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K